สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเหรียญมาแนะนำเป็นเหรียญยืนหลังรวมใจหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ มีวิธีการดูยังไงไปดูกันเลยครับ ในบรรดาเหรียญยืนหลวงปู่แหวนนะครับ ให้สังเกตมือหลวงปู่นะครับ ที่จับไม้เท้า นิ้วชี้จะยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ลักษณะไม้เท้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้ต่อโค้ดนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ หูเหรียญจะเรียบแบบนี้ครับ ลายกนกดูสวยงามนะครับ หลังเหรียญจะเป็นแบบนี้ครับ นิ้วชี้นะครับ หลวงปู่จะยื่นออกมา ลักษณะไม้เท้าครับ โค้ด หูเหรียญครับ รุ่นนี้มีเก๊มานานมากแล้วนะครับ แต่เก๊ยังดูง่ายอยู่นะครับ แต่อนาคตอาจจะไม่แน่ ถ้ามีเก๊ใหม่ออกมานะครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ